สวัสดีมีความสุขค่ะทุกคน มาถึงอีกแล้ววันนี้พี่เมย์นะคะ อ่า เรามาดูกันนะวันนี้อ่ะ เดี๋ยวก่อน อ่ะ มาดูกันว่าข้อความมันมีข้อความใดถึงใครนะคะ วันนี้เรามาดูกัน เอาอย่างนี้ดีกว่า พี่เมย์เปลี่ยนใหม่ นะคะ ฝนตกหนักมากเลย บ้านพี่เมย์ฝนตกหนักหนักมากๆนะคะ แต่ไม่เป็นไรนะคะ ฝนหนักคือความชื่นใจ ในโอกาสที่แบบว่าฝนฝนตกหนักนี่คืออากาศดีเนาะ อากาศแบบดูชิลๆ ดูเย็นๆนะคะอ่ะ เรามาดูกันคนที่เขา เขาเรียกว่าอยากจะพูดคุยกับคุณ อยากจะส่งข้อความให้คุณนึกถึงหน้าเขานะคะ วันนี้เป็นคลิปที่เป็นแรนดอม เราจะไม่ระบุว่าใครเกี่ยวข้อง จะเป็นคลิปที่คนที่ดูพี่เมย์อยู่ตอนนี้นะ ถ้าคุณอยู่ดูพี่เมย์อยู่อยู่หน้าจอตอนนี้นะ ให้นึกถึงหน้าเขาไว้ให้ชัดเจน คนคนนั้นเขาอยากบอกอะไรคุณ อ่า เรามาดูนะคะ คนของคุณ คนคนนั้นที่คุณกำลังนึกถึงหน้าเขาอยู่ เขาอยากบอกอะไรให้คุณได้รับรู้ ขอดู นะคะสิบใบ เดี๋ยวเราจะเปิดทั้งหมดสิบใบมาดูว่าข้อความเรื่องราวที่เขาอยากจะบอกให้คุณได้รับรู้ ข้อความจากเขาคนนั้นถึงคุณ อยากจะพูดอยากจะบอกอะไร นึกถึงหน้าเขาไว้นะคะ พี่เมย์สับไพ่นึกถึงหน้าเขาเลย มาดูกันนะคะว่าเขาอยากจะบอกอะไรให้คุณได้รับรู้ในข้อความของเขา ไพ่สิบใบที่จะออกมา มาดูกัน คนของคุณอยากจะบอกอะไร โอ้โห บอกว่าการที่ได้พบเจอคุณได้รักคุณน่ะ มันคือโชควาสนาที่เขาจะไม่ปล่อยให้มันหลุดมือไป ใบที่สอง อยู่ในพลังงานของคนที่แบบอยากบอกให้คุณรู้ว่า อยากจะพัฒนาความสัมพันธ์ให้มันเป็นไปอย่างรวดเร็ว รักคุณมาก คิดถึงคุณมาก ถ้าเขาอยู่ไกล เตรียมตัวจะเดินทางมาหาคุณ การเดินทางไม่ว่าจะเสี่ยงแค่ไหนพร้อมที่จะเสี่ยงในความสัมพันธ์ครั้งนี้ คุณคือโลกทั้งใบ คุณคือคนที่ใช่ และคุณคือคนคนเดียวที่เขาอยากจะใช้ชีวิตอยู่ด้วย โอ้ คือมาเป็นสเต็ปอยากแต่งงานกับคุณเนี่ย คุณคือคนที่ใช่ คุณคือคนคนเดียวที่แบบว่าเนี่ย คนไกลอยากจะเดินทางมาหาแล้วจะขอคุณแต่งงานนะคะ คุณน่ะเป็นคนที่แบบมีคุณค่า คุณคือของขวัญ คุณคือรางวัลของชีวิต การที่ได้พบได้เจอได้รักคุณเนี่ย มันเป็นความโชคดี มันคือความหมายของการมีชีวิตในโลกนี้เลยนะ เพราะว่าคุณคือคนที่ใช่ คุณคือคนที่เขาอยากจะสร้างครอบครัว อยากจะมีครอบครัวอันอบอุ่นด้วย อ่า มาดูกันต่ออีกห้าใบค่ะ รอคอยที่จะได้เดินทางมาพบมาเจอกัน โอ้โห ฟิน ขอดูต่ออีกสี่ใบ โอ้โห passion มาเต็ม คนคนนี้เป็นคนที่มั่งคั่งแล้วนะคะ เขาอาจจะเป็นคนที่บ้างานมากๆ แต่เขารักคุณมาก และจริงจังกับคุณมาก จะเดินทางมาหามาขอคุณแต่งงาน มาดูกันอีกสิ โอ้ คุณเป็นคนในฝัน เขาฝันถึงคุณตลอดเวลา ฝันถึงคุณ ฝันมากๆ แล้วอยากเดินทางมาหามากๆ ตอนนี้พลังงานคือ passion มาเต็มความฝันมานะคะ เสน่หาในตัวคุณอยากจะใช้ชีวิตอยู่ด้วย โอ้ ได้เจอกันแน่ๆ คุณกับเขาได้เจอกันแน่ๆ ไพ่ขึ้นมานะ เป็นพลังงานของสองเหรียญคือการกลับมาพบมาเจอกันนะคะ การเดินทางครั้งนี้เขาเดินทางมาเขาวางแผนว่าจะเดินทางมาหาคุณเนี่ยมาเจอกันแน่นอน คุณได้พบได้เจอกันแน่นอน ความยุติธรรมจะเกิดขึ้นในความสัมพันธ์นะคะ สิ่งที่คุณต้องการคืออะไร สิ่งนั้นน่ะ คุณจะได้ ตอนนี้สิ่งที่คุณต้องการคืออะไร คุณจะได้สิ่งนั้นแหละนะคะ ไพ่บอกว่าสิ่งคนคนนี้อยากจะบอกให้คุณได้รับรู้ว่าถ้าคุณรอคอยอยู่นะคะ ความยุติธรรมจะเกิดขึ้นในความสัมพันธ์นี้แน่นอน ฉันจะมาพบมาเจอคุณ ฉันรักคุณมาก คุณคือของขวัญในชีวิตของฉัน คุณคือคนที่ฉันไม่ยอมพลาดแน่นอน คุณคือคนที่ใช่ คนคือคุณคนที่ฉันอยากจะแต่งงานด้วย แล้วฉันจะมาขอคุณแต่งงาน ฉันจะมาพบมาเจอคุณ ฉันจะมาหาคุณ แล้วฉันจะขอคุณแต่งงาน นี่คือข้อความจากเขาถึงคุณนะคะ โอ้ย ฟิน อ่ะ มาดูกันนะ ไพ่ Romance Angel สามใบบอกว่าอย่างไรบ้างคะ สุดฟิน ฟินจัดอะ คลิปนี้สุดยอดมาก โอ้ <laughs> เก็บอาการไม่อยู่เลยแม่หมอ แต่งงานจริงๆ คุณได้แต่งงานกับเขาคนนี้ คนที่คุณนึกถึงหน้าเขาอยู่ คุณนึกถึงหน้าใครอยู่คะตอนเนี้ย คุณนึกถึงหน้าใครคนนั้นแหละเป็นคู่ของคุณแล้วคิดถึงคุณมากมาย แล้วข้อความเหล่านี้จากเขาถึงคุณแล้วคุณทั้งคู่ได้แต่งงานกันแน่นอนนะคะ เป็นพลังงานของ heart to heart conversation เป็นพลังงานของคนที่แบบว่าสื่อสารกันได้ด้วยใจไม่ต้องใช้คำพูดรู้สึกถึงกันได้ตลอดเวลานะคะ Free yourself คุณไม่ต้องกังวลอะไรเลย เอาตัวเองให้เป็นอิสระจากแบบความกังวลใดๆ แล้วให้มีความสุขกับการใช้ชีวิตลั้นลาซะ เพื่ออะไรเตรียมรับสิ่งดีๆที่จะเกิดขึ้นกับคุณ แล้วคุณต้องหันมาดูแลตัวเอง พัฒนาตัวเอง รักตัวเองเป็นเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดเพื่อดึงดูดเขาให้มาเร็วขึ้น นะคะ เขายิ่งส่องดูคุณยิ่งเห็นคุณแบบว่าโอ๊ยสวยขึ้นทุกวันมีออร่าสง่างามนู่นนี่นั่นรักตัวเอง เวลาคุณรักตัวเองพลังงานออร่าคุณจะเกิด หมายความว่าอะไร พลังงานของความรัก พลังงานของออร่าแสงออร่าที่อยู่ในตัวคุณมันจะเปล่งประกาย มันจะเป็นแรงดึงดูดทำให้รักแท้โหยหาคุณ มันเป็นแบบนั้นนะคะ และนี่พลังงานแบบสุดยอดมากอะเรามาดูข้อความกันเป็นที่เป็นข้อความความรักจากไพ่ Oracle Card อาจจะเป็นข้อความของคุณข้อความของเขานะคะที่เกี่ยวข้องกับคลิปนี้เอามาดู ฟิน โอ้สุดยอดมากคลิปนี้อ่ะมาดูกันนะคะ ข้อความเป็นยังไงบ้าง อัตตาตัวตนของค่ะของฉันพยายามหยุดฉันจากสิ่งที่ฉันต้องการทำอ่าเป็นคนอีโก้สูงหรือเปล่าคะ คนอีโก้สูงอ่ะ การแสดงออกจะไม่ตรงกับใจ อยากจะทำอะไรก็รู้สึกว่าแบบ เหมือนมีอะไรมาฉุดยั้งตัวเองไว้อะ พลังงานใบที่สองบอกว่าฉันเป็นคนเดิมเสมอ คุณคนเดียวที่เปลี่ยนไป เอฟ ซี พี่เมย์เปลี่ยนไปไหมนี่ นะคะ ถึงจะเปลี่ยนเปลี่ยนไปยังไงคุณไม่ต้องไปสนไปแคร์หรอก ตอนนี้เขาคลั่งรักคุณมากๆ เขาอยากจะมาหาคุณ เขาอยากใช้ชีวิตอยู่กับคุณ เขาอยากแต่งงานกับคุณ เพราะฉะนั้นนะคุณลันลาไว้เลย ลันลาแล้วก็มีความสุขกับตัวเอง แล้วก็รักตัวเองให้มากๆ ให้พลังงานความรักเปล่งประกายแล้วดึงดูดเขาเข้ามาได้เร็วขึ้น นะคะ เพราะฉะนั้นไม่ว่าอะไร ไม่ว่าคุณเห็นอะไร ไม่ว่าพลังงานอะไรจะไงเป็นแบบไหน คุณไม่ต้องเอาพลังงานลบมาใส่ตัวเองเลย เอาแต่พลังงานบวกมา เอาความเบิกบาน เอาความรักตัวเองใส่มาเต็มๆ หลงรักตัวเองให้ได้ให้มากทุกวัน คุณยิ่งหลงรักตัวเอง คุณยิ่งแบบมีความสุขกับการใช้ชีวิตของคุณ คุณรู้ไหมนั่นคือพลังงานดึงดูดอันแบบอย่างทรงพลังที่จะดึงดูดเขาเข้ามาหาคุณ แล้วคุณจะสมหวังในความรักนะคะ มาดูพลังงานใบที่สามบอกว่าที่รักแค่บอกฉันว่าจะหาคนที่เหมือนคุณได้ที่ไหน เสียใจค่ะ ไม่มีเวอร์ชันนี้มีที่นี่ที่เดียว <laughs> เนี่ยใช่ไหม เอฟ ซี พี่เมย์ไม่มีใครเหมือนหรอก ฉันร้องไห้จนหลับไปเลยนะ <laughs> โอ๊ยทำไมอะโหยหาคิดถึงค่ะ โหยหาคิดถึงคะนึงหาฝันถึง โอ้อยากอยู่ใกล้อยากแต่งงานกับเธอ ใช้ได้เลย เอฟ ซี พี่เมย์ อ่ะเสน่ห์แรงเหลือเกิน ใบที่ห้าบอกว่า ฉันต้องการได้คุณคืนมาไม่ว่าจะแลกด้วยอะไร <laughs> โอ้ เตรียมตัวแล้วนะ เดี๋ยวเขาจะมาหาแล้วนะคะ เตรียมตัวนะ คนไกลจะมาหาแล้วอาจจะเป็นต่างชาติต่างภาษาได้ หรือคนไทยที่ทำงานต่างประเทศได้ หรือ เป็นพลังงานของคนที่อยู่ห่างไกลกันอะเออ ต้องใช้เวลาในการเดินทางมาหากันอย่างนี้นะคะ อ่ะมาดู Original Love Message ห้าใบ ใบนี้บอกว่า you are my future คุณคืออนาคตของฉัน อือหือ พลังงานนี้มาเต็มนะคะ ใบที่สองบอกว่า don't be misled อย่าเข้าใจผิดนะ ตอนนี้คุณเข้าใจอะไรยังไงอยู่นะคะ อย่าคิดในทิศทางลบนะ อย่าเข้าใจผิดเขานะคะ เขากังวลเกี่ยวกับคุณมากเลย ใบที่สาม my endless love รักนิรันดร์ รักไม่รู้จบอ่ะ คุณเป็นรักนิรันดร์ เป็นรักไม่รู้จบของเขา คุณคือรักแท้ของเขานะคะ อ่ะ มาดู you are my wifey my wifely นะคะ เอ่อ คืออะไร ภรรยาในอนาคตอ่ะ คุณคือภรรยาในอนาคต ถ้าคุณมีใจเป็นหญิงนะ ถ้าคุณมีใจเป็นชายก็คุณคือสามีในอนาคต มาดูพลังงานใบที่ห้า อ่านไปก็เขิน It's not what you see It's not what you see คุณเห็นอะไรล่ะ คุณอย่าเข้าใจผิด ถ้าคุณเห็นอะไร คุณอย่าคิดว่าสิ่งที่คุณเห็นน่ะ มันเป็นอย่างที่คุณเห็น สิ่งที่คุณเห็นมันไม่ได้เป็นอย่างที่คุณคิด เอาละสิ มีเรื่องราวเห็นอะไรกันนี่ นี่คือพลังงานข้อความนะคะ ที่เกี่ยวข้องแวดล้อมกับคลิปนี้ อ่า ทีนี้มาดูพลังงานของจักรวาลนะ อ่ะ เปิดไพ่เทพเจ้ากรีกนะคะ มาดูกันว่าเทพเจ้ากรีกพลังงานจักรวาลอยากจะแนะนำอะไรกับ เอฟ ซี พี่เมย์บ้าง ให้คำแนะนำอะไรบ้างกับคลิปนี้นะ มาดูกัน ขอดูหน่อย ขอพลังงานจากคำแนะนำสามใบนะคะ พลังงานจากเทพเจ้ากรีกแนะนำ เอฟ ซี พี่เมย์ว่ายังไงบ้างช่วงนี้ ขอสามใบค่ะ พลังงานใบแรกบอกว่า โอ้โห transition transition ก็คือการเปลี่ยนแปลงนะคะ การเปลี่ยนแปลงจากสถานการณ์เดิมๆ จากสิ่งเดิมๆนะคะ คุณจะพบเจอกับเรื่องราวใหม่ๆ หลังจากที่ผ่านพายุ หลังจากที่แบบว่าคุณแบบทุ่มเทอะไรอย่างเงี้ย มันเป็นการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้น transition ก็คือการเปลี่ยนแปลงในบทบาทใหม่ๆ สิ่งใหม่ๆที่คุณจะพบเจอในเรื่องราวดีๆที่จะเกิดกับคุณนะคะ พลังงานของคุณก็คือการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่กำลังจะเกิดขึ้น คุณจะได้แต่งงาน คุณจะได้แต่งงานไง ดีใจด้วยนะคะ อ่ะ มาดูรับพลังงานกันไป Nature นะคะ พยายามให้ตัวเองอะ grounding ตัวเองอยู่กับธรรมชาติบ้างนะคะ คุณจะเพิ่มพลังงาน กระแสพลังงานสั่นสะเทือนของคุณนะยิ่งมีความรักตัวเองอยู่มากมาย มันจะเปล่งประกายเป็นพลังงานดึงดูด อันทรงพลังที่ทำให้คุณสมหวังนะคะ เพราะว่าพลังจักรวาลน่ะคือพลังธรรมชาติ จักรวาลนะคะ พลังมหาจักรวาล พลังแห่งดึงการดึงดูดหรือพลังงานอันบริสุทธิ์คือพลังของธรรมชาติ ดินน้ำลมไฟคือพลังงานแห่งการ balance ที่คุณต้องมีในตัวตนของคุณนะคะ พลังงานแห่งน้ำดินลมไฟนะคะ แล้วก็จักรวาลนะคะ พระอาทิตย์แสงจันทร์แสงดาว ความเข้มแข็ง ความแข็งแกร่ง ความรักอันบริสุทธิ์นะคะ เวลาคุณ grounding คุณเอ่ยถึงพวกนี้ทั้งหมดเลย รวมมาเป็นลำแสงแห่งแสงสว่าง เคลื่อนไหวมาปกคลุมล้อมรอบร่างกายคุณ ให้คุณมีพลังแห่งการดึงดูด แสงสว่างที่มีการสั่นสะเทือนที่ดึงดูดอย่างทรงพลังดึงดูดความสมหวังความสำเร็จ พูดกับตัวเองแบบนี้เวลาอยู่กับธรรมชาติ แล้วก็เดินเท้าเปล่ากับธรรมชาตินะคะ นั่นเขาเรียกว่าการ grounding คือรับพลังงานจากธรรมชาติ ให้มาอยู่ที่ตัวตนของคุณ พลังงานของคุณจะเป็นพลังงานบริสุทธิ์ พลังงานที่อยู่ในทิศทางบวก อยู่ในทิศทางของความรัก จากคลื่นมวลพลังงานของสรรพสิ่งทั้งหลาย คุณสามารถเชื่อมโยงกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ และคุณขอพร พรนั้นจะศักดิ์สิทธิ์มากๆ คุณจะได้รับการอวยพรนั่นเองนะคะ อ่ะ มาดูใบที่สาม ใบที่สาม ใบนี้ มิวสิก นะคะ ให้ใช้ชีวิตอยู่กับเสียงเพลง เสียงดนตรี สิ่งที่คุณมีความสุข อารมณ์สุนทรี และมีความสุขกับตัวเองอ่ะ คือให้มีชีวิตที่มีความสุข ความเบิกบานอยู่กับธรรมชาติ แล้วก็พร้อมรับการเปลี่ยนแปลง นั่นคือพลังงานที่จักรวาลมาบอกคุณนะคะ จงลั้นลา จงมีความสุขสนุกสนานกับชีวิต เพื่อพร้อมรับการเปลี่ยนแปลงนะคะ ตัวตนของคุณตอนนี้อยู่ในพลังงานของคนที่แบบว่ากำลังได้รับสิ่งที่เปลี่ยนแปลง สิ่งดีๆกำลังเกิดขึ้นในชีวิตของคุณนะคะ และนี่ก็คือข้อข้อความจากเขาคนนั้นและพลังงานคำแนะนำจากไพ่สำหรับวันนี้นะคะ ขอบคุณมากๆกับการติดตามรับชม แบบคลิปนี้เป็นอะไรที่แบบว่าน่ารักมากๆ พลังงานนะคะ ปลายปีนี้เขาเรียกว่าฟินอะ อินอะนะคะ คือแบบว่าได้พูดคุยกันแน่นอนเรื่องราวของการแต่งงาน เขาขอคุณแน่นอน ขอคุณแต่งงานแน่นอนนะคะ เป็นพลังงานของการที่แบบว่าความสัมพันธ์นะหวานชื่นชื่นมื่นนะคะ แบบคิดถึงกันรักกันมากๆนั่นเองนะ และนี่ก็คือพลังงานของคู่รักนะคะ เป็นคู่รักคู่แท้ด้วย เพราะว่าพลังงานในนี้นะคะ มันเป็นพลังงานของการที่แบบว่า โอ้ยชีวิตนี้ต้องมีคุณอะคุณคือคนที่ใช่นะคะ ไม่มีคุณไม่ได้อะไรเงี้ย คือเขารักคุณมาก และจะทำทุกอย่างเพื่อให้มีคุณในชีวิตนะคะ และนี่ก็คือข้อความจากคนคนนั้นที่คุณนึกถึงหน้าเขาอยู่ในตอนนี้นั่นเองนะคะ ขอบคุณกับการกดไลค์กดแชร์ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะ ขอบคุณสำหรับการคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้พี่เมย์นะคะ ขอบคุณที่เข้ามาเป็น ครอบครัวเดียวกันในบ้านหลังนี้ ขอบคุณที่แชร์ความรัก แบ่งปันความรักความเมตตาให้กันในบ้านหลังนี้นะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ขอให้ทุกคนนะคะ มีความสุข สวัสดีมีความสุข แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ